สวัสดีครับ มิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากทีมงานเมืองเกินร้อยลูกเจ้าพ่อพลานชัยไว้ด้วยนะครับ หรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 0983069212 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก่อนมาเข้าสู่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนนะครับ ทางทีมงานมีโปรโมชั่นพิเศษฟังลายเสียงฟรี 2 สัปดาห์นะครับ หากท่านสมาชิกท่านใดสนใจก็รีบกดสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ ทางทีมงานรับจำนวนจำกัดนะครับ ช้าหมดอดได้เข้ากลุ่มนะครับ หากท่านสมาชิกท่านใดสนใจก็กดลิงก์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไลน์กลุ่มเสียงฟรี 2 สัปดาห์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือจะแอดไลน์โดยตรงมาเข้ามาที่ 0983069212 ได้เลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับ ก็มาเข้าสู่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนกันเลยนะครับสำหรับคู่ที่1นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างสิงห์สยามพีบุญหลายนะครับ พบกับพรพรหมช5พยัคฆ์นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับ คู่ที่2นะครับก็จะเป็นรายการชิงแชมป์ว่างรุ่นมินิฟลายเวทสนามมวยช่อง7สีนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างยอดบัวงามไดมอนด์98 พบกับกสิกรนายกเอท่าสาลานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 105 ปอนด์นะครับ คู่ที่3นะครับก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างพลอยรุ่งเพชรทีเด็ด 99 พบกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก 108 ปอนด์นะครับ คู่ที่4นะครับก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างครบสูตรแฟร์เทคพบกับ ET ทีเด็ด 99 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์นะครับสโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359 ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไปด้วยนะครับ กับสโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมงฝากถอนโอนไวปลอดภัยมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบอลหวยคาสิโนเกมเดิมพันออนไลน์ต่างๆ หรือมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359 หากท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาโดยตรงได้ที่ @359sbb นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ ก็มาเริ่มคู่ที่1กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างสิงห์สยามพีบุญหลายพบกับพรพรหมช.5 พยัคฆ์นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าสิงห์สยามพีบุญหลายกันก่อนนะครับสิงห์สยามพีบุญหลายนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเป็นมวยซ้ายเตะหนักต่อยแรง การออกอาวุธก็หนักแรงทุกลูกว่องไวปราดเปรียววงในมีล็อกรัดมัดตี มีหมัดมีศอกเสริมร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนนำพลศักดิ์รังสิตแล้วก็ชนะคะแนนเพชรลีลาเอ็มยูเดนล่าสุดก็ชนะคะแนนชนะศึกเกียรติเพชรเดชะมานะครับ ก็มาดูที่เจ้า พรพรหมช.5 พยัคฆ์นะครับพรพรหมช.5 พยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวัดครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยซ้ายเตะหนักต่อยแรงหนักหน่วงรุนแรงรวดเร็วและแม่นยำนะครับวงในมีปล้ำรัดมัดตีมีหมัดมีศอกเสริมกำลังสดกำลังห้าวขึ้นมานะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนเกียรติเพชร เกียรติชัชนันแล้วก็แพ้คะแนนนำพลศักดิ์รังสิตล่าสุดก็ชนะคะแนน2พยัคฆ์ สิทธิ์ก้องมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าสิงห์สยามพีบุญหลายนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่2กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นมินิฟลายเวทสนามมวยช่อง7นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างยอดบัวงามไดมอนด์98พบกับกสิกรนายกเอท่าศาลานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก105 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้า ยอดบัวงามไดมอนด์98นะครับ ยอดบัวงามไดมอนด์98นะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงวงในมีล็อกรัดมัดตี ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้คะแนนให้กับดีเซลเล็กโรงเรียนนราธิวาสแล้วก็ชนะคะแนนมังกรทองผลไม้ปลากัดยิมนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเสาเพชรเกษมมานะครับ ก็มาดูที่เจ้ากสิกรยกเอท่าศาลานะครับ กสิกรนายกเอท่าศาลานะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวัดครบเครื่องครับเตะหนักต่อยแรงมีหมัดมีศอกเสริม การออกอาวุธก็หนักแรงทุกลูกทรงมวยการออกอาวุธมวยจะคล้ายๆกันกับยอดบัวงามไดมอนด์98นะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้คะแนนภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์แล้วก็ชนะคะแนนสุดหล่อเพชรเกียรติเพชร ล่าสุดก็ชนะคะแนนให้กับเจ้าเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์มานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับ ทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้า ยอดบัวงามไดมอนด์98นะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการมาเจอกันระหว่างสิงห์อีสานกับเสือใต้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างพลอยลุงเพชรทีเด็ด99พบกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าพลอยลุงเพชรทีเด็ด99นะครับ ก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องออกอาวุธได้ทั้งซ้ายและขวา ออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกและสวยงามเนียนตานะครับ วงในมีปล้ำรัดมัดตีเสียบเข่าดันแทงดันเสียบไม่ลูกขวางหน้าร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์มานะครับ ก็มาดูที่เจ้าดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยรุ่นพี่การออกอาวุธก็เตะหนักต่อยแรง มีหมัดมีศอกร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดตลอด5ยกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะแล้วก็ชนะคะแนนรักเอราวัณล่าสุดก็แพ้น็อกยก3รักเอราวัณมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าพลอยรุ่งเพชรทีเด็ด99นะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ
สโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359
ก็มาต่อคู่ที่ 4 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างครบสูตรแฟร์เทคพบกับ ET ทีเด็ด99นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก129 ปอนด์นะครับมาดูที่เจ้า ครบสูตรแฟร์เทคนะครับครบสูตรแฟร์เทคนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องการออกอาวุธก็หนักแรงทุกลูกวงในมีปล้ำรัดมัดตีมีหมัดมีศอกเสริมร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนเพชรพันล้านพีเคแสนชัยยิมแล้วก็แพ้คะแนนเทพบุตรเดียเกตเพชรล่าสุดก็ชนะคะแนน2คมบางกอกอะไรยนมานะครับ ก็มาดูที่เจ้า ET ทีเด็ด99นะครับ ET ทีเด็ด99นะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเป็นมวยซ้ายเตะหนักต่อยแรงการออกอาวุธหนักแรงทุกลูกระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด5ยกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนเทพบุตรปุ๋ยปลานินทองแล้วก็ชนะคะแนนเทพบุตรไดมอนด์98ล่าสุดก็ชนะคะแนนเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้า ครบสูตรแฟร์เทคนะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับท่านสมาชิกก็ต้องไปรอดูที่ผลชั่งน้ำหนักและเนื้อตัวของนักมวยของแต่ละตัวนะครับว่า จะเพิ่มหรือจะลดมากน้อยสักเพียงไรนะครับก็ต้อง ไปรอดูในเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คู่ที่1นะครับสิงห์สยามพีบุญหลายจะชนะพรพรหมช5พยัคฆ์แล้วก็คู่ที่2ยอดบัวงามไดมอนด์98จะชนะกสิกรนายกเอท่าสาลานะครับคู่ที่3พลอยรุ่งเพชรที่เด็ด99จะชนะโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม คู่ที่4นะครับครบสูตรแฟร์เทคจะชนะ ET ทีเด็ด99นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานเมืองกันร้อยลูกเจ้าพ่อพระลานชัยไว้ด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกรายพิมพ์รายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ 0983069212 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0908869961 นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย7สี ขอบคุณครับ